ข้อสอง กำหนดส่วนของเส้นตรงมวเป็นฐาน มีรูปสามเหลี่ยมมอ ว มาให้ ให้เขียนส่วนของเส้นตรงแสดงส่วนสูงพร้อมวัดความสูง โจทย์กำหนดส่วนของเส้นตรงมวเป็นฐาน ส่วนของเส้นตรงมวเป็นฐาน มุมที่อยู่ตรงข้ามฐานคือมุมอ มุมที่อยู่ตรงข้ามฐานเป็นมุมยอด การจะเขียนส่วนของเส้นตรงแสดงส่วนสูง เราจะลากจากมุมยอด ลงมาตั้งฉากกับฐาน ตั้งฉากคือมุมฉาก เราจะใช้ไม้ฉากช่วยในการวัดขนาดของมุมนะคะ ในการลากส่วนของเส้นตรง นำไม้ฉากวางตรงจุดอ แล้วให้ฐานของไม้ฉาก ขนานกับส่วนของเส้นตรงมว ดังภาพ เขียนส่วนของเส้นตรงจากจุดอ ลงมาตั้งฉากกับฐาน เมื่อเรานำไม้ฉากออกก็จะได้ดังภาพนี้นะคะ ให้ชื่อว่าจุดก เขียนมุมฉาก ใช้ไม้บรรทัดวัดความสูงค่ะ จาก อ ถึงก ให้ไม้บรรทัดขนานกับส่วนของเส้นตรงกอ พอดีนะคะ ทำการวัดได้เลยค่ะ วัดได้เท่าไหร่คะ สามจุดเจ็ด เซนติเมตร เขียนความสูงกำกับไว้ค่ะ เราก็จะตอบว่า ความสูง สามจุดเจ็ด เซนติเมตร อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ